นี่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 
โอ้ยดูสู้สู้สู้
ลอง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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแกดูดิแกดูดิ
อ่า โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ย โดนไหม
เฮ้ยเหมือนเชือก
อย่าเพิ่ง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 โดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยได้ปะนี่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 เอาไส้เดือนเก็บของเอาไส้เดือนเก็บของลงมาดู
เฮ้ยถึงว่าเห็นเชือกตึงๆ
ลองไปดู ลองไปดู
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปันกับหลานเนี่ยก็จะพาทุกคนนะคะ มาปักเบ็ดปลาช่อนกันค่ะ มั่นใจมากเลยนะคะว่าปลาช่อนแต่ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะคะ นี่วันนี้ นี่เราก็จะมาปักข้างๆตลิ่งนะคะ และเหยื่อที่ปันใช้วันนี้คือไส้เดือนนี้อยู่ในกระปุกปันนะคะ ปันจะใช้แทนเป็นตัวทากค่ะ ก่อนที่เราจะไปปักเบ็ดนะคะ ปันขอไปเติมพลังก่อนตอนนี้ปันหิวมาก วันนี้มาแบบหน้าสดหน้าสดมาก ปันไม่รู้ว่าในกล้องปันสวยหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ต้องรอชมว่า เราสองคนเนี่ยใครจะได้ปลาก่อนกัน มั่นใจไหมว่าจะได้อะ มั่นใจ
ยังไงมันก็ได้เยอะกว่าพี่ปันอยู่แล้ว
จริงเหรอวะ จริงเหรอ
ไปเติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
เราขอกินก่อนจะไปปักเบ็ด
อ่าครับดูครับอีกคนหนึ่งรออยากจะไปปักเบ็ดแย่แล้วอีกคนหนึ่งก็ห่วงจะกินนะครับดู ซดใหญ่เลย
หิว
อีกคนนี้ก็ยืนรอยืนกดดันอยู่นั่นแหละ เมื่อไรจะไปสักที
เร็ว
นาน รีบๆกินนะไม่มีใครรอหรอก
อืม
มีคนรอแค่คนเดียว
อืมอร่อยอ่ะ
ก็กินอยู่นั่นแหละ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เติมพลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปปักเบ็ดกันแล้วค่ะ ไปก่อนไป ตรงไหนชอบตรงไหนเลือกเอาเลยนะ นี่ไป ได้แล้วหนึ่งคัน ตอนนี้ปันก็ จะรอดูนะคะ ถ้าปลากินเนี่ย ปันต้องได้ยินเสียงแน่นอน แล้วปันก็จะรีบมาดูเลย ปันอยู่ข้างๆเหมือนกัน เราก็เกลี่ยเหยื่อเหยื่อก่อนนะ
ดูครับมาดูสองคนกันนี้สองคนนี้นะครับ ของใครจะหมานก่อนกัน
มีการมีการบอกว่า เขาจะได้เยอะกว่าปัน
จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ้าวไม่มั่นใจแล้วเหรอ
ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน
เราก็เตรียมตัวให้พร้อมก่อนแล้วค่อยไป ปัดเบ็ดทีเดียว ตกใจนึกว่าปลาคุบ โอเค ของปันก็เรียบร้อยละ ตอนนี้ถึง นู่นนู่นนู่นเขารออยู่นั่นน่ะ
เอาละครับ ตอนนี้
นี่นะผมจะปักอยู่นี้
ก็มา ถึงจุดของลานสปอนนะครับ มาดู ดูฝีมือเด็กเด็กสร้างของปันปัน นี่ เตรียมปักเรียบร้อย วันนี้ต้องชนะพี่ปันใช่ไหม
เราต้องชนะให้ได้
อะไรนะ
เราต้องชนะให้ได้
เออ เราต้องชนะให้ได้นะ อย่าน้อยหน้าพี่ปันนะ ปักปักดีๆ เอาให้เหยื่อถึงพื้นไปเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่น
ไปหาทำเลดีๆ ไปหาทำเลทองมารู้จักปะ
แถวนี้อีกดีไหม
ก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม เนี่ยแถวนี้แหละป้อนเนี่ย เนี่ยเออ
เนี่ยตรงเนี้ย
ปักเลย ไปข้างในก็ได้ ไปข้างในน้ำตื้นไป
ไปในน้ำ
ไปข้างใน
เออมันตื้นน่าจะมี
เดินไปปักน้ำเลยก็ได้ ไม่ใช่
ฮะ
นี่ เดินไปข้างหน้า
เอา
เดินไปข้างหน้า เออ เดินไปในน้ำนะเออเออ
ประมาณนี้แหละ
นั่นแหละ พอน้ำมันตื้น แล้วก็ปักแนวตั้งไปเลย
อืม
เออ ปักให้อยู่
เดี๋ยวดูเหยื่อก่อน มีหรือเปล่า
ไป นู่น พี่ปันก็ปักแล้วนู่น จะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าเริ่มมืดแล้ว มีบีบน้ำตีน้ำเรียกปลากันด้วย แต่ละคนนี่ไม่ยอมแพ้กันเลยครับดู โอ้โห
เราต้องมาที่เรา
ไปแล้วไปแล้ว มาดูปันปันต่อครับ
จะบอกให้ ต่างคนต่างก็ รีบหาทำเลทอง
ต่างคนต่างรีบหาทำเลทองนะครับ หมายเด็ดๆ คาดว่าจะเป็นหมายที่มีปลา จุดที่มีปลาอะไรเงี้ย
มั่นใจมาก นี่ พอไหม
แล้วแต่ครับ แต่วันนี้ตะกล้องไม่บอกเคล็ดลับอะไรทั้งนั้น เพราะเพราะมาดูสองคน ว่าของใครจะหมานกว่า
เสนอ แตกแล้วเหรอ
มันตักได้เลยนะครับ
ลองปัดปอนปักเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็มารอดู
นี่แบบที่ปันฮี
เวลา ทิ้งเวลาไว้สักเท่าไหร่นะ สองชั่วโมงเนาะ
เอาสักสองชั่วโมงดีกว่า
สองชั่วโมง แล้วมาดูใหม่
ใช่
โอเค เรามาดูใหม่กันครับ ว่าของใครจะหมานก่อน
ของใครจะได้ก่อน มีการบอกว่าอยากจะออกกล้อง พี่ปัน เนี่ยหนูอยากออกกล้องอะ เอาหนูออกกล้องหน่อยดิ ปันก็เลยพาหลานเนี่ยมาออกกล้องด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็ถนัดเรื่องหาปลาจับปลา เก่งกว่าปันนะ เอาง่ายๆอ่ะ ไป เดี๋ยวเราชมกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ปันกำหนดไว้แล้วนะคะ ทีแรกกับปันบอกว่าสองชั่วโมงอะปันจะไปดู แต่ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งชั่วโมง ปันอดใจไม่ไหวแล้วนะคะ ปันจะไปดูก่อนค่ะ ไป
อย่างแรกคือดู
ไป
ก่อนอื่นเนี่ยจะพาไปดูของปันก่อน แล้วก็ค่อยไปดูของปอน โอเคปะ
โอเค
โอเค แล้วเราก็เอาเหยื่อมาด้วยแหละ
เยื่อมาด้วย
ไป
ไปไปไปดูของพี่ปันก่อน
มันติดไหมนะ
อย่างแรก นี่ไปดูจุดแรกเลย
พี่ต้องลงไปดูให้
เห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนเชือกตึง
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 อย่าโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยได้ปะ
เฮ้ยดิ้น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 
เดี๋ยวเอาไส้เลื่อนเก็บของเอาไส้เลื่อนเก็บของลงมาดู
เฮ้ยถึงว่าเห็นเชือกตึงๆ
ลงไปดู ลงไปดู
เฮ้ย
โย่
เดี๋ยวทีแรกอะมันว่าเอาดูของปันก่อนนะ
อ่ะ
เดี๋ยวมาถึง <laughs> ไม่มาดูก่อนละ
โอ้หลานหลานเอ้ปอนมาดูกันเลยค่อยๆมาแล้วโอ้ยขึ้นมาขึ้น
ลุ้นจัดอะ
อู้
มา
อู้
ว้าว
โอ้ย
เฮ้ยแต้มแต้มแต้มแรกมาแล้วถึงตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่แต่แต้มแรกได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ตัว
กี่นิ้วสามนิ้ว
แล้ว
สามนิ้วสามนิ้วเหรอ
โอเค เออ
โดป๊อกเฮ้ยช่อนป๊อก
โอ้สองนิ้ว
อ่ะถือไว้ก่อนถือโอเค
เอาถือไว้ก่อนถือถือ
มา
ให้ปอนถือ
เดี๋ยว ให้ไปดูของพี่ปันก่อนนะ
ให้ปอนให้ให้ปอนให้ปอนคนที่ยังไม่ได้ถือ
อืม
เดี๋ยวไปดูต่ออ่ะไปดูรังต่อไปของใคร
เอาเอาเอา อันนี้ได้ยังเนี่ย
อันนี้ของใคร
ไม่ตี
อันนี้ของปันู
ด ก่อน มีไหม
เฮ้
อ๋อ โอ้ยเหยื่อเสียโอเคเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนใหม่เราไปดูรังต่อไป
อ๋อ ปลา
ปอนปอนเอ้ยสปอนรอพี่ปันด้วย เอาไปไปดูพร้อมกันนะครับ
ได้
ตอนนี้คือไม่ได้ดูของปันปันละดูรวมไปเลยเพราะว่าปัก
เอาดู
อันนี้
สลับกัน
อืม
เฮ้ยเชือกตึง
จริงเหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อะไร
อันนี้คันยาวของพี่ปัน
ของพี่ปันปอนจับลองจับดูดิ
อ่าอ่าให้ปอนดู เอาไม่โดนไม่โดนโอเคปล่อยไป
ไม่มี
เว้ยเหยื่อเสีย
ถ้าไม่ดิ้นก็ปล่อยไปเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเหยื่อทุกอันนั่นแหละเพราะว่าเหยื่อมันเปื่อย
ปลาตัวเล็กมาตอดใช่ไหมเอา
อ่า ใช่
ตอนนี้ไม่มี
เดี๋ยวปอนเดี๋ยวดีๆนะ
เดี๋ยวเบาๆช้าๆมีไหมไม่มี
อันเนี้ย
ไม่มี
หย่อน ปอนรอด้วยปอนใจร้อนจังเลย
อันเนี้ย อันนี้ไม่มี
รอพี่ปันด้วย
ไป
โอ้ เดี๋ยวนะ
ยังอะไร
ตากล้องไม่บอกไม่บอกหลานเลยเหรอว่า
นี่ของใคร ฮะ
ของบอล
ควรจะให้ลงไปในน้ำ
บอกหลานไปแล้วแต่ละอ้าวเห็นไหม
คือเอาจริง ปลาที่ไหนจะขึ้นมากินให้
ไปเออ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวอันนี้ปอนปักใหม่ปอน
ว่าครับ
ไป
ปอน
รอก่อน
แล้วเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งอะปอนเอาไปลงน้ำ
เอออันนี้คันนี้ของใคร
ของบอล
นี่ดูก่อนมาใกล้ๆอะไร
ไม่มี
ยังเงียบยังตอนนี้
ลองไปดูลองไปจับดูดิ
ตอนนี้พี่พี่ปันนำแต้มอยู่นะ
จับดูดิ
อยู่มีเปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวหมดยัง
ดูก่อนยืมมาเปล่าเฮ้ยตึงๆเปล่า
เยี่ยหมด
โอ้ยเสีย
เยอะโอเคโอเค
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อคันนี้โดนปอนปอนเดี๋ยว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 
เฮ้ยของปันของปันของปัน ของปันของปัน
นี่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 
โอ้ยดูสู้สู้สู้
เอามาเอามา
ลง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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแกดูดิแกดูดิ
อ่า โอ้โอ้โห
โอ้ ย
โอ้ โอ้ย
โอ้ โมโหโมโหอะไรวะ
เอ้าแล้วทิ้งปลาของพี่ปันไปเลยเหรอ
เออ
โอ้ ดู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 
เฮ้ย
เป็นไง
ปอน
ดูเทียบกัน
มันเป็นไปได้ยังไงมันคนละไซส์กันเลยดูดิ
สี่นิ้วครับ
อย่าปอนอย่าเพิ่งมานี่มานี่มานี่
ปอนกลับมานี่กัน คนละไซส์กันเลยดูดิ
เออดูนะครับ
ดู
เฮ้ยคนละไซส์แต่ก็เป็นปลาช่อนเหมือนกัน
ใช่
เป็นไง
เป็นไง
เออโอเค
มันทำอย่างนี้ได้ยังไง
โอเคเอาวางวางวางไว้ก่อนก็ได้เออปักไว้ปักไว้ปักไว้ปักวางไว้วางแล้วปักไว้โอ้โหแล้วไม่วางใกล้กันด้วยนะกลัวทำไมกลัวพี่ปันจะมาแย่งเหรอโอ้โหไปไปดูต่อนะครับไปดูต่ออ่าดูนี้ต่อ
ป้อนไปไว้ก่อนเดี๋ยวปันหลุด อืม เออ ของใครเนี่ย
ของป้อน
อันนี้ของไกล
ของป้อนไปดู
มีไหมน่าจะไม่มีนะมองทรงแล้ว
ไม่มีถ้ามีมันต้องดิ้น
โอ้เยี่ยมหมด
เออ
คือ
นี่คันใคร
มันมีอะไร
ที่แถวนี้มันมีอยู่คันหนึ่ง
ของพี่ปัน
มาด้วย
อ้าวมีของใครไหม
ของพี่ปันอยู่ในนี้
นี่ไงของพี่ปันนี่
อันนี้ของ
ตังโดงทนโทมีไหม
<laughs>
ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมันขยับอะไรอะ
ขยับขยับ
เหรอ
อะไรขยับ
พวกเราเดินขยับหรือเปล่า
เออกับน้ำกระเพื่อมเปล่าอ๋อ
โอ้
โอ้ย
โอ้โหปัก
เยอะหมด
แล้วทำไมปัดเบ็ดอย่างเงี้ย
มัน ไม่รู้ปันปันปักเอง
ฝีมือปัน
ไปดูต่อครับ
นี่นี่คันนี้งง
โอ้ยอันนี้ทำไมมันตึงจัง
มา
ดูดิ
เนาะ
เราจะมาดูกัน
ดูดิดูดิดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มีป่ะ
มันจะมีขยับนิดนึง
จริงเหรอ
ขยับมีขยับ
ใช่ปะ หรือว่าปลา
เฮ้ยเราเดินขยับหรือเปล่า
เออ
ให้เจ้าของดึงดีกว่า
ใช้ของดึง
โอ้โห
โอ้
โอ้ยเหยื่อหมด
เยอะหมด
เอาอันนี้ของใคร
คันนี้คันนี้
ของใคร
โอ้โหปักไกลกันจัดปัก
ของพี่ปัน
ของปัน
ไกลกันจัดดูดิมีไหม
ไม่มี
เบ็ดอยู่บนต้นไม้ไม่เห็นเหรอ
อืม
เบ็ดอยู่บนต้นไม้เนี่ย
อ้าวโอ้เหยื่อหมดปลามันกินหมดปัน
อ้าวไม่มี
เฮ้ย
รอพี่ปันด้วย
เอาจริงถือว่ามันกินไวนะชั่วโมงเดียวนะที่เราทิ้งไปเนี่ย
ไม่มันเป็นไส้เดือนไงบางทีอาจจะเป็นพวกปลาซิวมาตอดด้วย
โอ
เราต้องมาดูไว้ๆเปลี่ยนจากสองชั่วโมงเป็นชั่วโมงเดียวแล้ว
้ โอเค
นี่คันนี้
อ่า
คันนี้ของปอนนี่คันนี้
เอา
ของใครไปดูดิ
ของพี่ปัน
อ๋อของอ๋อของพี่ปันปักเองลืมเองนะ
เจ้าของดูเลย
เออให้เจ้าของดูไปเลยมีไหม
อ๋อ ไม่น่าจะมีนะเพราะเบ็ดอยู่บนต้นไม้
อ่าไม่มีเออมีมีแต่ว่าเหยี่ยวเสียโดนกินเหมือนกันไป
เฮ้ย
อะไรวะเสียงอะไรเสียงอ๋อเสียงปลาโดดอันนี้ของใครของบอล
ปลาโดดปลาช่อนโดด
ของปอน
ดูดิ
น่าจะไม่มี
มีไหม
จริงด้วย
ไม่มี
เฮ้ยนี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ของพี่ปัน
พี่ปันไปเอ็งตึงนะ
เดี๋ยวแต่กล้องเดินไปดูให้เดี๋ยวกล้องเดินไปดูเฮ้ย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 มีกินดึกดึกดึกมีเหรอใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยมี มีมีปะ มีดึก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 นะ
มีที่ไหน
ไม่รู้
มีมั้ย
มีเปล่า
มี
ว้ามีที่ไหนกัน
เอ้า เห็นมันดิ้นดิ้นอะ
ปลาซิวหรือเปล่ามันตื่นอันนี้ของปอนมันตึงจัง
ของปอนเฮ้ยมีปะมีปะ
เฮ้ยเฮ้ยดิ้นดิ้นดิ้นมีดิ้น
เฮ้ยมี
เฮ้ยมี
โอ
เฮ้ยปลาฉลาด
เอ้า
้
เอ้ยติดไอ้ลาดไหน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 
นี่ดูดิ
นี่ครับ
กิน
หัวเราะอะไรเขาได้สองแต้มแล้ว
เดี๋ยว กินปลาเยอะๆน่าจะได้ฉลาดเอาไว้
หัวเราะอะไรเขาได้สองแต้มแล้วตัวเองได้
ปักไว้ตรงนี้
ปลา
กี่แต้ม
มันชื่อปลาฉลาดไงให้หลานกินปลาเยอะๆหลานจะได้ฉลาด
อ๋อ
อันนี้คันป้อน
ฉลาด
เอาโอเคไปดูของปอนต่อ
คันนี้ไม่มี
ดูนะครับ
นี่คันนี้ของปอนไม่มี
โอเค เดี๋ยวไปดูอีกคันอีกสองคันของปันปันเดี๋ยวจะกล้องไปดูให้ ว่าไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า
นู่นคันนู้นเหมือนจะติดนะ
เดี๋ยว
เจ้าของเดินมาเร็วๆ
มัน เพราะมันเละนะครับเดี๋ยวจะต้องอาสาไปดูให้เอง
เดี๋ยวปอนลองดูไปดู
ดูมีไหม
ดีป่ะน่าจะไม่มีนะ
ไม่มีแล้วมันนิ่งขนาดนี้ไอเหยื่อหมดเหยื่อเปื่อยเหยื่อหมด
ไป นี่ อยู่ตรงนี้
ดูคันสุดท้าย
เฮ้ยมองเห็นตึงนะ
มีไหม
ปอนว่าน่าจะมีอ่ะ
มีไหม
เฮ้ย
มีเปล่า
ลองยกดู
เอ้ยมันดิ้นเหรอ
ไม่มี
ไม่มีว้า
เอาไปเลยป่ะเดี๋ยวค่อยมาเป็นเหยื่อ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาไปเป็นเหยื่อ
สรุปปอนชนะ
นี่ค่ะปลาตัวแรกที่ปันได้ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ปลาปันนี่ปลาปันอยู่นี่ นี่นะคะปลาปันตัวแรกที่ปันได้อันนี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 ้ของใครเนี่ย
ของปอนเอง
โหไซส์เป็นโลเลยอะ
ต้องใช้ฝีมือหน่อย
ได้กี่ตัวได้กี่ได้กี่แต้ม
ได้กี่ตัว
สองแต้มอันนี้ไม่ใช่
สองแต้มนะครับ
นี่
ยัง
ไม่ใช่ปลาช่อน
ของปัน
ชนะยัง
ชนะเร็วเอ้ยเดี๋ยวยัง
ยัง ยังไม่ชนะเพราะว่า
เดี๋ยว
มีอีกรอบหนึ่ง
เราจะต้องมาดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อของเราเนี่ยมาเกี่ยวไว้อีกรอบนึง
อ่ะ ใช่
แล้วเดี๋ยวดึกๆเราก็จะมาดูอีกรอบนึง
อ่ารอบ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 ที่สองนี่คือรอบตัดสินเลยนะ
โอเค
ใช่
เราจะมาดูเลยตอนนี้คือป้อนนำไปแล้วสองแต้มปันปันถึงจะตัวเล็กก็หนึ่งแต้มนะ
เศร้าใจแท้
โอเค
โอ้โหคนละไซส์กัน
คิดว่าปอนไม่ได้ป่าแล้วอ่ะ
อือหือ
เหรอต้องใจเดียว
โอ้ตอนแรกเศร้าแล้วคิดว่าไม่ได้ป่า
เฮ้ยอย่าพึ่งสิ
เฮ้ยเกือบหลุดแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปเอาไส้เดือนเนี่ยมาเกี่ยวอีกรอบนึง
โอเคไป
อืม
เราไปเอาเหยื่อกัน
เขินนะ
เฮ้ย
ตอนนี้ปันก็จะไปดูเบ็ดรอบเช้านะคะเมื่อคืนปันกะว่าจะตื่นมาดูสักรอบนึงแต่ปันเผลอหลับไปก่อน
นับกันก่อน
หลับทั้งคู่นะครับ
แล้วทำไมไม่เดินมาดูก่อนนะ
ไม่มันมืดไม่มีไฟฉายด้วย
อืมไปค่ะตอนนี้เราไปดูเบ็ดกันดีกว่า
มามาดูครับว่า เช้าวันนี้ จะมีของขายโดนบ้างนะครับเพราะเมื่อคืนก็โดนกันไปแล้ว
เบ็ดอยู่ไหนอะ
เก็บ เก็บเก็บกู้กันเลยนะ
นู่นนู่นคันหนึ่ง
ไปดูเลยของตัวเองอะ
ไม่ใช่ของบอล ของพี่ปัน ต้องของบอลนี่ว่า
อ่า โดนไหม
เฮ้ยอันนี้ของบอลหรือของพี่ปันอะ
เหยื่อหมดอะ
เหยื่อหมด
ว่าแล้ว ปลาตัวเล็กตัวน้อยมากินเหยื่อหมด
ใช่มันเราไม่ได้ใช้ทากไงเราไม่ได้เตรียมทากมา
ใช่เสียดายไม่ได้เตรียมมา
ถ้าเตรียมทากมาก็อาจจะมีลุ้นนะครับ
รสชาติมันจะเหนียวกว่าไง
โดนบ้างไหมเอ่ย
ไม่โดนเลยอะ อ๋อเหยื่อหมดอีก
อ๋อ
อันนี้ของใครอ่ะ
ไม่โดน ไหนไปดูของปอนบ้างโดนบ้างเปล่า
เป็นเลี้ยว
อันนี้คันของพี่ปัน นี่คันของพี่ปัน
มาปักตรงนี้
นี่ไงสองขันของป๊อน
มีเปล่า
มีเปล่าไม่มี
หมดเยี่ยง
นี่คันนึง เนี่ยลืมแล้วเหรอ
เออ
เอาลืมคันของตัวเองแล้ว
อันนี้ก็หมดเยี่ยง
ไปไปดูของป๊อนกัน มันอยู่อีกไหม
แถวนี้ปอนไม่ได้ปักเลยด้วย
เนี่ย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 ของป๊อนไง
เออ มองไม่เห็นเบ็ดทั้งนั้น เยอะหมดทุกคันเลย
เออหมดทุกคันเลย
นู่นของใคร น่าจะของพี่ปัน นี่ของพี่ปันเอาของเขา
ดูครับบอกให้ไปเก็บเบ็ดนะครับ บอกให้นางไปเก็บเบ็ดนางไปเก็บดอกบัวนะครับ ดูดูเอาไปทำอะไร สงสัยจะไปทำแกงสายบัวปลาไม่ได้ สู้หลานไม่ได้ ได้แค่ปลาช่อนตัวเล็กตัวเดียว สงสัยเก็บดอกบัวไปกินแล้ว ส่วนหลานก็กำลังกู้เบ็ดอยู่นะครับไม่รู้จะโดนหรือเปล่า
สรุปว่ารอบเช้าไม่ได้สักตัวเลยนะคะนี่ ก็คือเราได้ไปเมื่อคืนคนละตัวใช่ป่ะ
ใช่
ได้แค่นี้ พร้อมกับปันก็แวะไปทำเล็บมานะอุ้ยเล็บหลุด นี่แวะไปทำเล็บมานะคะ ไม่ได้ปลาไม่เป็นไรค่ะปันก็ได้ดอกบัวกลับบ้านไปทำกับข้าวแล้วนะคะ พร้อมกับ อะไรต้องเป็นปลาเค็ม แกงปลาเค็มอร่อยอร่อย
สรุปสรุปสรุปคือหลานหมานกว่า
ใช่หลานได้ไปสองตัวแต่ปันได้ตัวเดียวไง
ใช่
แต่ถ้าเทียบปลาช่อนได้คนละตัวนะเห็นบอกตอนแรกว่าจะปักปลาช่อนกัน
ใช่คนละตัวเท่ากัน
เออ ถือว่าเสมอปลาช่อนอะแต่ถ้าไม่นับปลาสลัด
เชื่อไหม ถ้าเราใช้ตัวท่ามันน่าจะกินดีกว่านี้
ใช่
ตอนสิ้นเดือนปลาซิวมันกิน
แต่ ปลาเล็กมันตอด ใช่
ใช่ ไม่เหลือเลยตอนเช้าอ่ะ
ไม่ได้เตรียมมาไง
อืมเดี๋ยวรอบหน้าทำใหม่นะคะ
อืม
ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะ และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องปลาเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไป เก็บ